เริ่มยิง ออกยิงเสร็จแล้วนะปลดซองกระสุนห้ามไกลนะครับปลดซองกระสุนห้ามไกล กำลังเล่นแผ่นเล่น ยิงเสร็จปลดซองกระสุนห้ามไกล ซ้ายยิงจบขวายิงจบคนยิงหยิบปืน ชุดเหมือนชุดก่อนๆ
โอ้ยต้อมแม่ง
หันไปบอกปืนขึ้นฟ้า
หล่อสัตว์เลย
ด้วย
หล่อสัตว์อะ
ดึงไปลั่นไกลไปดึงไปเรื่อยๆหลายๆครั้ง เอาพยิงผู้ช่วย เก็บปลอกกระสุนใส่คลิป ปฏิบัติเลย ไปให้เต็มให้เต็ม เอาพอแล้วเสร็จแล้วมาวางปืน เอาใส่ซองกระสุนวางปืนไว้ไปเก็บเป้าตัวเองเขียนชื่อ ใส่ซองกระสุน
คนถ่ายบ้ากามครับ
ไปเก็บเป้ามา
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
เขียนชื่อตัวเองด้วย คลิปละ10 นัดนะ10 นัด ชุดที่เหลือลุกเลยครับชุดที่เหลือมาช่วย
อ้าว
จะได้ไวขึ้น
งามไส้แล้ว
จะได้ไวขึ้นมา
จะเหยียบกันครับหลายคน
เพราะว่ามันกระเด็นไกลบางนัดอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเกะกะครับหลายคน
ที่เหลือครับที่เหลือช่วยเก็บกล่องกระสุนด้วย จะได้ไวขึ้น
ไอ้ต้อมไปเก็บปลอกกระสุนดิต้อม
เฮ้ยกูไม่ว่างว่ะ
ทำอะไรวะ คุยกับใครอะ เหรอ
เก็บใส่คลิปนะคลิปที่จะมี10นัดนะใส่ให้เต็มนะใส่ให้เต็ม ที่เหลือก็เอาไว้ข้างนอก
มาน้องน้องเข้าสองช่วยเร็วจะได้กลับบ้าน
เฮ้ยไปช่วยกันดิ
เดินเก็บของมาช่วยกันช่วยกันเร็วช่วยกัน เก็บใส่คลิปให้หมดเลยใส่คลิปหมด เอางี้เก็บปอกมาก่อนนะปอกที่เหยียบกันอยู่นะเก็บขึ้นมากองรวมก่อนเก็บมารวมแล้วก็ใส่คลิปใส่คลิปใส่ไปคนที่เก็บก็เก็บไป
ครูฝึกหน่วยฝึกมารวมนี่ก่อนครับ
เก็บให้หมดเลยหน้าแนวกองรวม
เฮ้ยตรงนั้นอีกลูกนึง โอ้โห มึงช่วยใส่ ดูดิของเต็มเลย
ปืนที่เล็งไว้ไม่ได้ยิง
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ Facebook เมียมึงเนี่ยว่ะ แล้วผู้หญิงที่ไหนอะ
เยอะแยะ บอกเด็กกลับบ้านไม่ห่วงตาย ไม่กลัวตาย
โหรอสัตว์เลย